ในโซเชียลนะฮะกลุ่ม3นิ้วก็โหมโรงกันเรื่องนี้เริ่มแล้วนะฮะ ในสภาคนที่เป็นสส จากทางก้าวไกลก็มาโฟกัสเรื่องนี้อีกคือใครฮะนายสุรเชษฐ์ ปวีณวงศ์วุฒิสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าเปลี่ยนป้ายสถานีกลางบางซื่อประเด็นไม่ได้อยู่ที่ราคา33ล้าน หรือซื้อของตามระเบียบไหมแต่อยู่ที่จะเปลี่ยนชื่อทำไมให้สับสนเปลืองเงิน หลังจากที่ มีการตั้งคำถามกันขึ้นไปนี่แหละฮะ ว่าไอ้33ล้านแพงไปไหมปุ๊บตอนนี้พรรคก้าวไกลเนี่ย โดยสสคนนี้นายสุรเชษฐ์เนี่ย ก็ไปโฟกัสเรื่องนี้เห็นไหม มากันที่เรื่องชื่อ ลึกๆในใจของคุณเนี่ยคุณจะสื่อสารอะไรคุณสุรเชษฐ์คุณต้องพูดให้ชัดที่คุณไปโฟกัสเรื่องชื่อเนี่ยว่าเปลี่ยนทำไมเนี่ย ใช่ไหมคุณกำลังจะทำอะไรหรือเปล่า มันชวนคิดได้อย่างนั้น แล้วคนก็อาจจะเข้าใจอย่างนั้นทั้งที่ณวันนี้โอเคคุณผู้ชม เราว่ากันแบบตามตรงและเป็นกลางที่สุดนะฮะ ถ้ามันมีการทุจริตเกิดขึ้นเอื้อประโยชน์อะไรให้ใครเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวเนี่ยสตง.ก็ตรวจสอบทางต้นสังกัดกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามก็บอกผิดก็ว่าไปตามผิด
ใช
ถูก่ก็ว่าไปตามถูกไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องโกงเรื่องคอร์รัปชันเราก็รับไม่ได้เหมือนกันเราก็ไม่เห็นด้วยถ้าคุณทำผิดตรงนั้นก็เข้าสู่กระบวนการหรือว่าคุณต้องมีคนรับผิดชอบหรือว่าได้รับการลงโทษไปแต่ไอ้การที่จะบิดพลิ้วเบี่ยงประเด็นไปที่เรื่องของการว่าแล้วเปลี่ยนทำไม เปลี่ยนแล้วได้อะไร
ซึ่งก็ต้องบอกสสก้าวไกลแบบนี้นะว่าตอนนี้ประเด็นที่เขากำลังพุ่งเป้าไปเนี่ยมันคือประเด็นเรื่องของงบประมาณในการเปลี่ยนก็คือจำนวนเงิน33ล้านบาทมันแพงเกินไปไหมมันเอื้อประโยชน์ไหมคือคุณอย่าพยายามจะไปเบี่ยงประเด็นเพื่อให้ไปเกิดอีกกลุ่มก้อนหนึ่งที่อยู่ในโลกโซเชียลซึ่งมันไม่ใช่ความจริงมันไม่ใช่ข้อเท็จจริง
แล้วก็เอาขึ้นมาโจมตีในลักษณะที่มันไม่ เหมาะไม่ควรนะคือถ้าคุณจะไปโฟกัสเรื่องว่าทุจริตคอร์รัปชันไหมต้องไปยื่นตรวจสอบนะเดินหน้าไปเลยตรวจสอบเลยคงไม่มีใครว่าอะไร
ต้องทำนะอันนั้นต้องทำฝ่ายค้านต้องทำแบบนั้นบ้างไม่ใช่หยิบประเด็นอื่นแล้วมาเบี่ยงประเด็นกันไปนะซึ่งประเด็นเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกำหนดราคากลางเรื่องของงบประมาณการตั้งวงเงินที่มันมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนะคะวันนี้